หากเครื่องคั้นน้ำผักและผลไม้ทั่วไปที่คุณซื้อมา มีลักษณะการทำงานแบบนี้ น้ำผักหรือน้ำผลไม้ที่คั้นมาจะมีรสชาติขม ไม่อร่อยตามต้องการ มีเมล็ดติดมาด้วย มีการบีบและคั้นในลักษณะการบีบและกดทับ นั่นอาจทำให้ท่านได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าร่างกายได้รับสารเคมีในจำนวนมาก ก็อาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ และด้วยปัญหาเหล่านี้ เราขอแนะนำเครื่องคั้นน้ำผักและผลไม้รุ่นใหม่ล่าสุด FS-J50 ซึ่งทำงานโดยมอเตอร์แรงสูงถึง 50 วัตต์ การทำงานของ FS-J50 จะบิดคั้นเฉพาะเนื้อส้มทั้งหมด ทำให้ได้รสชาติของน้ำส้มบริสุทธิ์ 100% รสชาติดี อร่อย ไม่ขม และไม่มีสารพิษจากผิวของเปลือกส้มเจือปน และที่สำคัญการทำงานของเครื่อง FS-J50 จะทำงานโดยไม่สัมผัสผิวด้านนอกของเปลือกส้ม จึงมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่ได้รับสารเคมีที่มีอยู่บนผิวของเปลือกส้ม 100% ทั้งนี้ยังสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการได้อีกด้วย ใช้งานง่าย เพียงแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย สั่งซื้อง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์สนใจ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร มีบริการส่งฟรีเคอรี่